สวัสดีครับ ได้ข่าววันนี้จะมีนักท่องเที่ยวจีน นะล็อตแรกจะเดินทางเข้ามาประเทศไทย 200 กว่าคน แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องความยุ่งยาก ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยคนจีนที่จะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยหรือคนต่างชาติเนี่ย มันจะต้องฉีดวัคซีนไหม เพราะประเทศอื่นเขาเนี่ยไม่ต้องฉีดวัคซีนนะเขาเข้ามาเที่ยวได้เลย เหมือนผมไปเนี่ย ผมไปตุรกีผ่านมาก็ไม่มีใครมาตรวจฉีดวัคซีนอะไรต่างๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยเอาให้แน่นะ ประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจนะ ตกลงว่าจะเอานักท่องเที่ยว อยากได้เงินได้ทองจากนักท่องเที่ยว หรืออยากจะป้องกันโรคเอาไงแน่ครับ เอาให้ชัดเจนนะครับ นโยบายพลเอกประยุทธ์ นะนโยบายคุณอนุทิน นะครับ ซึ่งต้องรับผิดชอบนี่จะเอายังไงแน่ครับ สรุปแล้วเห็นได้ข่าวบริษัททัวร์ในยุโรปเขาก็ปวดหัวนะครับ นะนโยบายกลับไปกลับมานี่ยังไงครับ ตอนแรกบอกไม่ต้องฉีดตอนนี้จะต้องฉีดแล้ว นะต้องมีหนังสือรับรอง ต้องมีใบรับรองแพทย์2 เข็ม3 เข็มนี่เอายังไงเนี่ยนะ แล้วทำไมทำมาต้องเปลี่ยนเป็นซื้อประกัน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ เอายังไงแน่นะครับ คือประเทศเราเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดผู้นำเนี่ย นะไม่มีวิสัยทัศน์หรือมี สติปัญญาไม่เพียงพอแล้วเนี่ยบ้านเมืองก็วุ่นวายนะเนี่ย เราก็ต้องการเงินจากนักท่องเที่ยว ทุกวันนี้ประเทศเราเนี่ยก็ย่ำแย่อยู่แล้ว รายได้ก็แย่เศรษฐกิจก็แย่การลงทุนก็แย่แย่ทุกอย่าง นะในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเอาให้แน่นะครับ ถ้าเราจะเอานักท่องเที่ยวเราไม่ต้องไปตรวจอะไรหรอกครับ ก็ปล่อยให้เขาเข้ามานะครับ เหมือนประเทศอื่นเขาก็ปล่อยไม่ต้องไปตรวจเจอนะผมไปตุรกีไม่เห็นมีใครมาตรวจอะไรเลย เขามีแต่ตรวจอย่างเดียวคือเอ็กซเรย์กระเป๋า ผ่านเครื่องสแกนเนอร์ของสนามบินพอแล้วครับ เพราะฉะนั้นนโยบายอย่ากลับไปกลับมานะครับ เราอยากจะเอาเงินจากนักท่องเที่ยวไม่ว่าจีนประเทศไหน เราก็ต้องมีความเสี่ยง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะครับ ไม่ต้องไปตรวจแล้วครับ ปล่อยเข้ามาครับ เพราะเราต้องการเงินตอนนี้ นะไม่ค่อยมีใครจะกลัวโควิดหรอกแต่เขากลัวอดตายมากกว่าครับ จริงไหมครับ พี่น้องครับ พี่น้องกลัวอดตายไหมครับ ทุกคนกลัวอดตาย นะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ามาทำเรามีรายได้ทำมาหากินได้ ผมว่าดีกว่านะเป็นโควิดก็แก้รักษากันไปดีกว่าครับ อย่าไป ทำตัวเป็นโควิดเป็นศูนย์หรืออะไรต่างๆเลยครับ พี่น้องประชาชนเห็นดีกับผมด้วยไหมช่วยกันแสดงความคิดเห็น ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ประเทศชาติเราจะได้เจริญสักทีหนึ่งนโยบายอย่ากลับไปกลับมาครับ3 วันดี4 วันไข้ จุกรู